สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Smile with Clover Tarot นะคะ ก็วันนี้เราอยู่กับคลิปดูดวงรายสัปดาห์นะคะของวันเกิดนะคะ วันนี้เป็นคลิปนี้เป็นคลิปของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ตั้งแต่วันที่ 5 นะคะ 5 ธันวาคมจนถึง 10 ธันวาคมนะคะ 1 สัปดาห์เนาะ 5 ถึง 10 ธันวาคมนะคะทุกคน โอเค เรามาดูกันภายใน 3 นาทีนะคะ มาดูเรื่องราวทั่วไปของชาววันอาทิตย์กันก่อนนะคะ เรื่องราวทั่วไปของชาววันอาทิตย์นะคะ ใบแรกเด็กถือถ้วยนะคะ อาจจะมีคนที่อายุน้อยกว่าเด็กกว่าเข้ามาในความสัมพันธ์เอาความรักมามอบให้คุณนะคะ ใบที่ 2 ค่ะ 4 เหรียญคุณจะสามารถเก็บเงินแล้วก็โฟกัสเรื่องของการเก็บออมนะคะ และใบที่ 3 3 ถ้วยค่ะ ระมัดระวังเรื่องราวของเรา 2-3 คนในความรักด้วยนะคะ ชาววันอาทิตย์ ต่อมาค่ะมาดูเรื่องราวการงานการเงินของชาววันอาทิตย์กันบ้างนะคะ การงานการเงินนะคะ ขอ3ใบนะคะ ชาววันอาทิตย์ในสัปดาห์หน้าจะเป็นอย่างไร ใบที่ 1 The Moon นะคะ อาจจะมีความกังวลใจบางอย่างในเรื่องของการงานเรื่องของโปรเจกต์นะคะ ใบที่ 2 ค่ะได้ The Hermit นะคะ ตัวคุณอยากจะแยกตัวโดดเดี่ยวนะคะ หรือว่าอีกมุมหนึ่งก็คือคุณอาจจะอยากไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในเรื่องของการงานก็ได้นะคะ และใบที่ 3 ค่ะ Knight of Coins นะคะ อัศวินถือเหรียญเนาะ บางคนอยากจะ ดื้อในการทำโปรเจกต์หรือว่าอยากจะทำอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องราวของการเงินนะคะ ต่อมาค่ะมาดูความรักของชาววันอาทิตย์บ้างนะคะ ความรักของชาววันอาทิตย์ 3 ใบในสัปดาห์หน้าจะเป็นอย่างไร ใบที่ 1 ค่ะ Page of Cups มาอีกแล้วค่ะ ซ้ำกับเมื่อกี้เลยขนลุกมากๆเลยนะคะ ยังย้ำเหมือนเดิมค่ะ มีคนอายุน้อยกว่าเอาความรักมาให้แน่นอนนะคะ ใบที่ 2 ค่ะ Seven of Pentacles นะคะ คนนี้จะเป็นคนที่ฐานะทางการเงินค่อนข้างมั่นคงนะคะ เขาอาจจะทำงานในสายของการเงินการลงทุนก็ได้นะคะ และใบที่ 3 ค่ะ ได้ Five of Pentacles นะคะ ระวัง คือมันรวยแต่มันก็ผิดหวังเรื่องการเงิน ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตอนที่เขาเข้ามาหาคุณเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้แสดงความจริงให้คุณรู้หรือเปล่าในเรื่องของฐานะทางการเงินนะคะ ต่อมามาดูไพ่แนะนำ self care นะคะ 3 ใบชาววันอาทิตย์ ใบที่ 1 ค่ะ Connect with Crystal นะคะ ใครที่สะสมคริสตัลลองเอามาดูเอามาชื่นชมนะคะ Connect with your womb นะคะ ผู้หญิงสุภาพสตรีที่ตั้งครรภ์ติดต่อกับลูกน้อยนะคะ และใบที่ 3 Movement ค่ะ ให้เคลื่อนไหวเยอะๆนิดนึงค่ะ มาดูเรื่องราวของไพ่พระพิฆเนศ1ใบนะคะ ได้ Cultivation นะคะ การเพาะปลูกหรือการบ่มนิสัยนั่นเองนะคะ ชาววันอาทิตย์โชคดีรักตัวเองเยอะๆนะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวสามารถดูได้ที่ช่อง description box นะคะ ค่าครูไม่จำกัดนะคะ รายได้ทั้งหมดนำไปทำบุญบริจาคโลงศพค่ะ สวัสดีค่ะ